ที่คอมกูโคตรแรงกูโคตรงงเลยแบบฮะ
โซดาต้องแบกนะ
ไงกูเพิ่งเล่นตานี้ตาที่สามเอง
จริงเหรอทำไมหลายชั่วโมงจังวะ
โม
แล้วดูระบบหาคนดิมันแบบ
แล้วประเด็นคือเพื่อนร่วมทีมกูไปไหนวะ
<laughs> นั่นเดทำไมมันแหว่งวะ แหว่งสองทีมเลยเนี่ย
เองเอาอะไรมาบ้างอะ
เอาระเบิดมาแก๊สพิษแล้วก็ที่ชุบ
เอ่
AK
อของกูเอาระเบิดไฟแล้วก็ที่ชุบมา
ได้แล้ว <laughs> ผัดกันชุบ
ไอ้นมเอาระเบิดไฟเหรอไป อ้าวพี่มาอยู่ทางนู้นข้างนอก
อ้าว ฮึบ
โอ้โหแล้วอย่างสูงเลยกูขึ้นไปไงวะน่ะ
สลิงสลิงเฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงมันล่วง โอ้สไนด้วย
อ้าว มึงร่วงกูก็ขึ้นอ่ะเอาไปละ
นี่มึงล่วงกูก็สอยสิ
ตังมือของกูละ
สวย ขโมยเลยครับขโมยเลยครับช่วงนี้กำลังลำบาก
เอ้ยไม่มีคนขึ้นมากูเอาละ
โอ้โหอยู่โอ้อยู่อะไร
แป๊บนึงมีคน molotov กู
เชี่ยไม่มีที่ดับไฟด้วย เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
ฮิวปั๊มหน่อยฮิวปั๊มหน่อยจะดึงเอ้ยเชี่ยไม่ได้ ฮิวปั๊มเลยฮิวปั๊มเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฮิว
ฮิวปั๊มเลยไม่อยู่ที่บันไดฮิวปั๊มมาเลย
ไม่โดนมันยิงไม่โดนหรอก
มันโง่มันโง่มันโง่เออมันโง่
เออ แท็บไม้แท็บไม้ เกมมันตึงใช่ไหม เกมตึงหรือคนตึง
โอเคกูหนีแล้วขอฮิวหน่อยจ้า
ดียิงเลยโอ้โห เชี่ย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 เดี๋ยวตรงนึง
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยชุบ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 
จะตายจะตาย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยเออเดี๋ยวกูชุบต่อเดี๋ยวกูชุบต่อ
เอา เฮ้ย
มึงขึ้นมาเออนั่นแหละกูบอกแล้ว
หนีไปก่อนหนีไปก่อน โอ้โห ทันทีทันใด
มันดึงอยู่มันดึงมันเอาตังค์มันเอาตังค์ฝากฮิวหน่อย
อยู่ เอาล่วงล่วงล่วง
ตาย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 มันตายมันตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ล่วง โซดาอยู่คนเดียวขึ้นไงวะเนี่ย เดี๋ยวกูส่งมาขามไปฮะ เอือ
โอเคส่งตังค์ละเอาละ
สวย ไปหนีเลย ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
กดกันเลยกดกันเลย
เป็นงานกันจัง น่าพาไอ้ท็อปมาเล่นแล้วเนี่ย
หื อะไรนะ
ไอ้ท็อปอะเจ้าเนี่ยไอ้วิรพัฒน์อะ
อ๋อไอ
ไอ้สงครามแมน
วิรพัฒน์อะนะ
ไอ้วีรกรรม
เอ้ยไอท็อปกูคุยกับมันบ่อยอยู่นะ
เอ้นั่นแหละ อ้าว
เอ้ยไอเหี้ยตกตึกไอสัตว์กลับไปทางเดิมก็ได้กดกันเลยกดกันเลย
ใจล่มใจล่ม ได้ได้
ได้ว้าวสองนั่นอ่ะมึงรอคนไปงัดแล้วมึงค่อยวิ่งตามเลยรอเติร์ดเอาง่ายกว่าชีวิต
ใช่ใช่ลองมันส่งเลยก็ได้นะ
เพราะเรามีสองคนเอง ทีมเรามีสองคนโคตรงงเลยไอ้ ทีมอื่นมีสามทีมกูมีสองฮัลโหลผู้สร้างไหวป่ะใช้
ทีมนู้นก็มีทีมนู้นก็มี อย่างเงี้ยแหละ
เออว่ะมีทีมสองทีมนี่ว่ะ
เบต้าเบต้า
เออ เกมกากบอกไว้ก่อนว่า beta เดี๋ยวมันก็ไม่กากได้
แต่มันก็พัฒนาเฮ้ยคน
มันหยิบตังค์มาละ
นี่แล้ว
เฮ้ย reload แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
มันกระโดดมันมีเทมโพลีน ฉันเชิงเหรอ เดี๋ยวลองมันไปส่งไปเอแน่เลย
กูระเบิดมาเล่นอยู่ไม่เป็นไรมึงไปทะเลาะกับพวกนั้นก่อนเลยกูขอฆ่าไอ้พวกเฮียนี้เล่นแป๊บนึง
ไปเอ ไปทะเลาะหรือโดนลุมกระทืบไปเนี่ย
ตายละ
สวย อุ้ยอยู่หลังคา จะตายแล้วจะตายแล้ว โผล่มาดิเพื่อน อะไรวะทีมนี้ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้คืออะไรวะโซดา
ตาย ฮะ
ไม่สู้คืออะไร
อะไรวะคือเชี่ยอะไรวะ
ลิ้นกูพันเปรี้ย พันเปรี้ย
ลิ้นเปี้ยลิ้นอ่อนแอเฮียลิ้นกระจอกก็เชิญ
ลิ้นกระจอก นี่มันมีคนสไลด์ไปแล้ว
ลิ้นกระจอก เอ้ยใครเอาตังกู
ปล่อยมันปล่อยมันกันเรารอใกล้เสร็จแล้วค่อยยึดก็ได้มั้งเนี่ย
ได้หมดได้หมดได้หมด
ว่าอย่างนั้น
แต่กูอยากวัดกับมันแล้วว่ะกูปาระเบิดรอขึ้นไปก่อนแล้วกันกูไปละ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาขึ้นมา ข้างบนข้างบนตัวเล็กข้างบนตัวเล็กมันตัดสาย กูก็ตายยิงได้เลย
เดี๋ยวขึ้นไปหา
สวย
เพราะว่าเมื่อกี้หนีพวกที่นี่มามันเยอะ
โอ้ my god
มันเยอะเกินกูสู้ไม่ได้ หิวหน่อย
thank you
เมื่อไหร่หิวละ
กู support
ระเบิดมาลูก เอาไม่ได้ว่ะตำแหน่งมันยึดโคตรดีเลย
โดดมา ก็ดี
ยกเว้นว่าเราแค่สแปมระเบิดเข้าไป
เราต้อง ใช่ใช่ หาทางแก้
นั่นแหละได้ assist สวยกูบอกแล้วนั่นแหละแค่เราแค่สแปมระเบิดเข้าไปทุกอย่างมันจะดีเองเว้ย
ระเบิดบวกดวงไหม
อ๋อมันไอ้นี่ว่ะมันระเบิดแพลตฟอร์มด้านบนแล้วเราขึ้นไม่ได้ละ
เราหาทางแก๊สระเบิดแพลตฟอร์มได้
เราต้องหาทางแก้ระเบิดแพลตฟอร์มมาแล้ว
อยู่ไหนวะ
หาแก้แถวนี้มีป่าวะ
ไม่มีเลย
ยิงเหี้ยอะไรมึงอะ
เชี่ยไม่มีไม่มี ระวังระวังระวัง
ควายโคตรกระจอกเลยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมือโปรว่ะเฮ้ย หิวไปเออนั่นแหละสอยมัน ระเบิดระเบ้อไม่พัง
ต้องการอีกอันนึงต้องการอีกอันนึง
ไม่มีเลยเอาระเบิดลูกเกี้ยงไปกัน
แถวนี้แถวนี้แถวนี้มีปะวะ
ไม่พังด้วย
ลูกแก้วอัดเข้าไปลูกแก้วอัดขึ้นไป
อัดไปแล้วอัดไปแล้ว กูดาวอยู่ โอ้ยใครแฟดแม่ง
ไม่ได้ว่ะปล่อยเลยปล่อยเลยดีกว่ารอบนี้เราไม่คุ้มละ
ปล่อยเลยปล่อย
เรายื้อไปก็ไม่ได้ละ
แม่งมีอยู่สองตัว
เอ้ยมันโอ้โหมันเพิ่งหล่นมันเพิ่งหล่นมาตอนเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อยู่ข้างล่าง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอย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 
ไปกูขึ้นเชือกไปละไอ้พวกโง่มันยิงกูไม่โดนหรอกโอเคมันยิงกูโดน
โอ้ได้
โอเคมันยิงกูโดนว่ะนั่นแย่
มันจะตายแล้วอีกตัวโอ้ย
ชุบเลยชุบกูโง่เลยชุบกูโง่เลย เออมันยิงไม่โดนหรอกมันยิงไม่โดนหรอกเอ๊
ไม่ขาววะ
ถ้าเองได้เล่นกับตี้กูนะบอกเลยมันกว่านี้
เฮ้ย
ปกติกูจะมีดิสประจำของตัวเองไง
อ๋ออยู่ดิสไหน
มันชื่อ All Game Friendly Fun นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
จะเข้าปะล่ะกูอยู่ในนั้นตลอดเวลา
ได้หมดได้หมด ก็อยู่หลายกลุ่มไม่ค่อยได้ไปคุยอะไร <coughs> เพราะว่าคอไม่ค่อยไหวแล้วตอนนี้
เอ้าแล้วขี้แล้วมาเกิดอยู่ตรงตัง what the fuck
เตรียมตูด
อ้าวแล้วกูจะขึ้นไปส่งตามบนนั้นยังไงอะ
ไม่มีสลิงเหรอ นี่ไง
ไม่มี
เอา
กูไปโจรดี
ไปที่อื่นที่อื่น
เออตรงนี้มีให้ขึ้น เดี๋ยวขึ้นแล้วยิงสลิงทิ้งเลยนะ
ได้เลยได้เลย ตามแผนที่เคยวางไว้เมื่อวาน
เปล่าไม่มีคนทำใส่กูกูเลยทำใส่มัน
เมื่อวานเราได้คุยกันด้วยเหรอ
อ่ะมันอยู่ด้านบนนี่หว่าแล้วกูวิ่งลงไปข้างล่างทำเหี้ยอะไรวะ
อยู่นี่ไงตัวนี้ปึ๊บไปเรียบร้อย
เรียบร้อยมันต้องขึ้นไอ้เหี้ย
ก็สแปมระเบิดตึกนู้นซะเลย ไม่ต้องขึ้น ระวังแท็บไม้ไว้ ก็ต้องอันนี้
ตาย
ชิวเลยเพื่อน
มีคนโดดขึ้นมามีคนโดดขึ้นมา
ไอ้แพนด้า
ไฟ
จะตาย ไม่มีที่กำบังด้วยว่ะชิบหายแล้ว เออ
มันระเบิดแพลตฟอร์มอยู่นะ
ใช่ใช่
แต่มันโง่มันระเบิดผิดที่ไอ้เหี้ย
แต่ก็เกือบโดนแล้วนะเมื่อกี้
อันแน่ อยากจะแง้นเหรอมึงอ่ะ
อยากจะแง้นแง้นคืออะไร
แม่งโดดขึ้นมาเว้ยมันอยากจะโดดขึ้นมาบนแพลตฟอร์มมันก็จะว่า
จะสลิงมาเลย
แต่แม่งโดนกูสอยกลางอากาศปุ๊บแม่งถอยเลยเหี้ย นั่นน่ะนั่นน่ะมันจะตายแล้วเนี่ยยังไม่เลิกเลยน่ะ
สวย เต็มที่เลย
นั่นกูปาไฟใส่แม่งเลย
เอา
อ่ะแล้วเองวิ่งเข้าไปไฟกูทำไมแวะ
ไม่กูยืนอยู่ตรงนี้ เรามีเพื่อนเข้ามาเอาชัยชนะได้แล้ว
มึงสนนะ เฮ้ยมีคนจอยเกมมาทำเหี้ยอะไรวะจนกูชนะเนี่ยมาทำไม
โคตรแย่เลยระบบ
ใช่ไหม
เมื่อกี
เออ้
มันคอมโบกับผิดเนี่ย
วันก่อนเล่นแรง วันก่อนกูเล่นแรงกับเพื่อนเลยไปเชีย
โอ้ย
แล้วความเหี้ยคืออะไรป่ะ
เฮ้ยมันตกแล้ว ชิบหายละ แม่งเอ้ย เฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างมี ไอ้แพนด้าเขาว่าไม่น่ารัก แม่งเข้าดงป่าอีก
เออบอลต่อไอ้วิเชียนวันก่อนกูเล่นแรงเว้ย
ว้าว ฮะ
แล้วนึกสภาพนะเว้ยเข้าทัวร์นาเมนต์จะรอบสุดท้ายแล้วใช่ป่ะเออ
โอ้ ฮะ
ไอ้เหี้ยเกมแม่งทำทีมกูหลุดหมดทั้งทีมเลยเว้ย
นี่แหละ beta ก็งี้แล้วโอ้โห beta คนละที
เออแล้วความเหี้ยคืออะไรป่ะ
คือ
แม่งแล้วเพื่อนร่วมทีมกูจอยไม่ได้เว้ยแล้วกูก็แพ้ไอ้เหี้ย
นี่แหละความไม่ยุติธรรม ความ
ฮิวปั๊มเพื่อนเลยฮิวปั๊มเพื่อนเลยให้เพื่อนแทงฮิวปั๊มเพื่อนไปเลยฮิวปั๊มเพื่อนไป
ตื่น
เอเจ
สวย
โอ้ 8K ว่ะ ชิว
เพื่อนแม่งชิว เข้ามาชนะเลย
เออว่ะอยากเล่นปืนไฟอยู่เหมือนกันนะปืนไฟน่าสนุกดี
ไล่ฉีดยุงอะ ยังไงเป็นไฟ แล้วก็ ระเบิด ระเบิดอันนี้ดีกว่า Explosive มาเอา สวัสดีทุกท่านต้อนรับสู่การวัด ข้างหลังข้างหลัง
เล็กสั้นหัวต่อยมึง มาละอ๋อ
นี่ปืนไฟปืนไฟปืนไฟ
เอ๊ะ ชุบกูชุบกูชุบกู
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่
ตายกูตายกูตายกูตาย
ตายหรอกตายหรอกพูดมากพูดมาก
เฮ้ยมาข้างหน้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 าปืนไฟเหมือนกันไอ้บ้า เอออ๋อ อ๋อ อ๋อโซดา
ว่า
เมื่อกี้อยู่ๆตัวมันก็แตกโดยไม่มีสาเหตุ
เอ่อ ฮะ
คือมึงยืนอยู่เฉยๆแล้วไม่มีใครทำอะไรมึงแล้วมึงก็ตายไปเลย
อ้าว
งงมาก โอ้โห
กูเป็น Immortal Object หรือเปล่า
ไม่
Object ถูกทำลาย ตกมีตึกตกใส่หัวกูหรือเปล่า
ไม่มีมึงยืนสงบมาก
สงบนิ่งไงสงบนิ่งที่กูตายไม่สงบเลยเว้ย
แต่ตอนนี้เรามีตัวฮิลแล้วนะหรือเปล่าเอ้ยแต่มันใช้ป้อมนี่หว่า
เอ้า เอาแล้วเพื่อนร่วมทีมกูกำลังชุบเลยมันกดเกิดเฉยเลย เอ้ามึงอะลุกขึ้นมาดิ
ปลูโก้ชุบ
ให้มึงต่อยกับกูไหม
นะ มันเป็นเรื่องปกติของเกมนี้เอ๊ะ เฮ้ยเราไปที่รถปะ ให้ศัตรูโอ้โห มันพุ่งมันพุ่ง โอ้โห ชี่มันสู้กันแบบไม่รู้เรื่องแล้วอะ ตายหนึ่งเอ้ยข้างหลัง
โอ๊ยคาตานะเว้ยเอ้ย
ตายสอง ชุบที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  อย่านะอย่านะแทงทีเดียวกูบินเลยนะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันโง่มันโง่มันโง่
ตัวตั้งใหญ่
รัฐบาลรัฐบาล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มองหน้ามันคิดว่ารัฐบาล เออรัฐบาล
รัฐบาลโลก
อันหนึ่งกู reload ก่อนรัฐบาลไม่ว่าง
กันไม่อยู่กันไม่อยู่ หนีโซดา
โอ้เฮีย reload กว่าจะเสร็จ
เหี้ยเกมนี้มันวุ่นวายอย่างเงี้ยเหรอ อะไรเพื่อนเฮ้ยนี่รถมาแล้วรถมาแล้ว ขึ้นรถดีกว่า เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกรถเดี๋ยวตกรถเฮ้ย ขึ้นมาแล้วเพื่อนโอ้โอ้โอ้ดู
อ้าวเฮ้ยแล้วกูตก
เฮ้ยเฮ้ยรถ ขึ้นแล้วเพื่อน รถเมย์มาโอ้ โอ้กันให้กันให้
เล่นใหญ่ชิบหาย
กันให้กันให้
ขอกู reload แป๊บนึงเดี๋ยวกูเล่นด้วย
ได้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 
ไปเลย
เอาเลยเอาเลย ระวังระวัง เฮ้ยอย่าดันดิอย่าดัน เฮ้ย
ตาย
กูชิว กูชิว
<laughs> แม่งถือโล่ยืน <laughs>
กูชิว
ชิวเลยสภาพไอ้เหี้ย
ชิวที่ไม่ได้แปลว่าชิว แต่กูชิว
ชิลแต่ไม่ชิลชิลแต่ไม่ชิลเลยเหี้ย
ชิวอยู่ เนี่ยมึงก็ยิงชิวๆเลย เดี๋ยวเอ้ยตามรถไม่ทันเนี่ยไอ้พวกมาสาย
เนี่ย มึงเคยเห็นสงครามเวียดนามป่ะที่เฮลิคอปเตอร์ติดปืนกลอะ
<laughs>
เนี่ยแหละอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ อันนี้รถลอย โหมีป้อมปืนพร้อมเลย แฟดด้วย ข้างบนนู่นอ่ะ
โอ้โอ้กูเผาตัวเองกูเผาตัวเองทำไมวะ อ้าวจุดยัดข้าวซะแล้วกูไอ้เหี้ย
กูปล่อยเมาส์แล้วตอนนี้ ชิวจัดเลย มันมา
เอาเฮ้ยมีตัวเล็กอยู่ข้างบนมีตัวเล็กอยู่ข้างหลังมึงมีตัวเล็กอยู่ข้างหลังมึง
เอา
เชี่ยเพื่อนมึงปล่อยมาไอ้เหี้ย
กลางโลกก่อน เดี๋ยวกูโอ้โห
แข็งไว้แข็งไว้แข็งไว้จะตาย
ไม่ได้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  โอ้ไอ้เพื่อนมันก็ยืนกันเป็นเพื่อนเลย
ไอ้เชี่ยแล้วเพื่อนแม่งปล่อยมาเฉยเลยกูเกอร์เลยกูแบบอ้าวเชี่ยใครปล่อยมาวะ
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าทำไมตี้เรามี4 คน
มันยิงกูละมันยิงกูละ
กูไอ้นี่ละ
โอ้แต่ตาหน้าสองทีกูตายเลย
เอากูล่วง
อ้าวชิบหายเอ๊ะแต่
คือรถมันเคลื่อนแล้วก็ลื่นลงไปเลย
แก
Uh-oh, only one contestant left for the Live Wires. The Boundless completed a cash out.
กูกลับไปเล่นตัวมีเดียม <laughs> กลับไปเล่นตัว
มีเดียมแร
เออเล่นมีเดียมมันกว่าเยอะ
ก็มันอยู่มันก็มันในแบบของมันนะแต่ละสาย
ถ้าไม่ถ้าตัวใหญ่อะมันต้องมีมีเดียมสองไงแต่อันนี้เราเลือกไม่ได้ไงเราไม่ได้มีเพื่อนมาด้วยคน
เพื่อนไม่ครบด้วยตอนนี้
เออไม่มีเพื่อนครบไปเฮียเศร้าไอ้สัส
เศร้าเฉย